เมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจสภ.กระทุ่มแบนได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันเสียหลักพุ่งชนกับรถบรรทุกน้ำมันใกล้เคียงจุดกลับรถกรีนสปอร์ตหน้าศูนย์โตโยต้าชัวร์กิโลเมตรที่ สิบเอ็ด ฝั่งมุ่งหน้าเข้าสมุทรสาคร หมู่ เก้า ถนนเศรษฐกิจหนึ่ง ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพ โรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อย และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองคลองมะเดื่อค่ะ โดยเมื่อไปถึงไม่พบผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด มีเพียงรถบรรทุกน้ำมันสองคันชนกัน และมีคราบน้ำมันรั่วไหลเล็กน้อย ซึ่งรถแต่ละคันเป็นรถเปล่าที่ไม่มีน้ำมันบรรจุอยู่ภายใน โดยคันที่ถูกชนเป็นรถบรรทุกน้ำมันหมายเลขทะเบียนหน้า หกสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด กรุงเทพมหานคร ทะเบียนหลัง หกสี่ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ กรุงเทพมหานคร จอดอยู่ตรงเส้นขาวแดงเพื่อรอคิวเข้าไปรับน้ำมันจากบริษัทผู้ผลิตน้ำมันรีไซเคิล ห่างจากจุดเกิดเหตุไปเล็กน้อย ส่วนรถบรรทุกน้ำมันที่พุ่งมาชน ทะเบียนหน้า ห้าสี่ สองเจ็ดเจ็ดสอง กรุงเทพมหานคร ทะเบียนหลัง ห้าสี่ สองแปดศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานคร ซึ่งขับมาจากบางเขน มุ่งหน้าไปนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร ตำบลบางกระเจ้า จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกน้ำมันที่พุ่งไปชนคันที่จอดอยู่เล่าว่า ตนเองขับมาเรื่อยๆ พอพ้นไฟแดงมา มองไม่เห็นรถที่จอดอยู่ จนกระทั่งถึงกระชั้นชิดแล้วถึงมองเห็น แต่ก็เบรกไม่ทัน จึงพุ่งชนเข้ากลางลำเสียงดังสนั่นโชคดีที่รถทั้งสองคันเป็นรถเปล่าไม่มีน้ำมันบรรจุอยู่ภายในถัง และไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บค่ะ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ต้องนำรถคู่กรณีออกจากจุดเกิดเหตุ พร้อมเร่งระบายการจราจรบริเวณดังกล่าว เนื่องจากหากปล่อยไว้นานจะส่งผลทำให้รถติด เพราะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วน ส่วนคนขับรถทั้งสองคันถูกนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.กระทุ่มแบน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป